ระดับหนึ่งแล้วนะผมเราจะเคลียร์มอนเป็นอย่างไรนะครับผมถ้ามอนไม่มีความถึกมากแล้วก็ เดินนะครับผมเดินผ่าน เดินชนนะครับผมเดินชนนะครับไม่ต้องกด skill อะไร ปล่อยจอยครับผมปล่อยจอย ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการเคลียร์มอนนะฮะ โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Soul Knight Prequel นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับอาชีพอัศวินไฟโลนะครับผมหรือว่าไฟโล Knight นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่มีอัปเดตกันเข้ามานะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวบอสใหม่นะครับผมก็ บอสตัวนี้เลยนะผมชื่อว่า โนเอลนะครับผมหรือว่า Snowman นะครับผมหรือว่าบอสโนนะครับผมก็ เป็นไงบ้างนะผมสำหรับอาชีพอัศวินไฟโลนะผมพอลงกันไหวหรือเปล่านะผม ส่วนตัวผมเองนี่ผมต้องมา build item นะครับผม build ของ build skill นะครับผมเพื่อที่จะมาลงเจ้าตัวบอสตัวนี้เลยนะผมตอนนี้ก็บิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ลงไหวแล้วนะครับผมก็จะมาให้ดูบิวของผมนะครับผมว่าผมบิวอะไรมาบ้างนะครับผมเพื่อที่จะมาลงเจ้าตัวบอสตัวนี้นะฮะ ก็มาดูข้อมูลทั้งหมดของผมเลยนะผมข้อมูลทั้งหมดของผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับดูที่ในเรื่องของพรวาคิลี่นะครับผม ส่วนในเรื่องอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของพรวาคิลี่ผมก็เอามาประมาณนี้นะครับผมก็ skill อันนี้นี่ครับก็จะมีรอบๆตัวมาแบบนี้นะคะแล้วก็ ในส่วนของ skill ตัวนี้ครับผมย่างสดนะครับผมก็จะเรียก stand ขึ้นมาแล้วก็จะมีสายฟ้าที่ผมเอาบอลมาคลี่มานะฮะก็จะมีสายฟ้าขึ้นมานะครับผมแล้วก็ skill นี้นะผม เป่าผม skill เป่าแล้วเราก็จะเรียกเซอร์เทอร์ออกมานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในเรื่องของพรวาคิลี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการอัพ skill กันก่อนเลยนะครับผม การอัพ skill นะครับผมสำหรับสายนักรบนะครับผมผมก็อัพตามนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมนะครับคิดว่า ยืนไหวแล้วนะผมหรือว่าอึดพอแล้วนะครับผมก็เอาแต้มจากตรงนี้ออกเพื่อไปอัพ ดาบตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเอาแต้มตรงนี้ออกเพื่ออัพดาบ หรือว่าถ้าอยากได้ stack เพิ่มก็ เอาตรงนี้ออกเพื่ออัพ stack พื้นฐานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายนักรบนะฮะ ก็มาดูในเรื่องของอาชีพไฟนะครับผมอาชีพไฟผมก็อัพแบบนี้เลยผมก็อัพตามๆเดิมนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความอึดแล้วก็ความเสียหายธาตุไฟนะครับผมอันนี้ก็เพิ่มความเสียหายธาตุไฟนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็ stack พื้นฐานนะครับผมแล้วก็ ยังขาดอีกหนึ่งแต้มเพื่อจะจะปลดล็อกอันสุดท้ายนะครับผมก็เลยอัพตรงนี้เข้ามานะครับผมก็ จะปลดล็อกอันสุดท้ายนะครับผมปลดล็อก skill สุดท้ายเพื่อที่จะ มาอัพเจ้าตรงนี้นะครับผม skill นี้นะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสติปัญญาของเราแล้วผมจะเป็นพลังโจมตี ก็จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับผมถ้าเรามีสติปัญญาที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ตอนนี้พลังโจมตีของผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะฮะ แล้วส่วน skill หลักๆของเราเลยนะผมก็จะเป็น skill ที่เราใช้บ่อย skill หากินของเราเลยนะครับผมก็จะเป็น เจ้าตัวนี้นะครับผมลมหายใจแผดเผานะครับผมแล้วก็ ย่างสดครั้งใหญ่นะครับผมสอง skill นี้จะเป็น skill หลักที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับผมเป็น skill รีด damage ของเราเลยนะฮะ ก็เริ่มจาก skill นี้นะผมลมหายใจแผดเผานะผมเมื่อเรา skill โดนศัตรูนะผมศัตรูนะครับ จะติดลดเกราะป้องกันนะผมแล้วก็ลดต้านไฟนะผมทำให้เรา skill แรงขึ้นนะผม skill ต่อมาก็จะแบบ skill แรงขึ้นเพราะว่าศัตรูติดลดเกราะนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ skill ตรงนี้นะผมย่างสดครั้งใหญ่เมื่อเราเรียก stand มานะผมก็จะ combo กับ พอวาเกอรี่นะผมที่สามารถช็อตศัตรูนะผมก็ จะสร้างความเสียหายค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมแล้วก็มี stand ขึ้นข้างหลังเราก็จะช่วยเราโจมตีได้ด้วยนะฮะ แล้วมาในส่วนของ skill ตรงนี้ผมเพลิงอดทนนะผมก็อัพมาเต็มนะครับผมเพราะว่า skill ตรงนี้ ก็จะเพิ่มความอึดให้เรานะผมเมื่อเราโดนโจมตีนะครับผมก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้เรานะผมยิ่งเรามี strength เยอะผมก็จะฟื้นฟูได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็แต้มก็เหลือนะผมก็เลยมาอัพ skill ตรงนี้ก็แล้วกันนะผมก็ skill วิญญาณร้อนแรงนะครับผมเมื่อเรา เมื่อเรากดบ้าเลือดนะผมเมื่อเราใช้บ้าเลือดนะครับผมก็จะมีไฟนะผมเราสามารถเผาศัตรูได้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็น skill ไฟแบบนี้นะฮะ skill ตรงนี้นะครับผมเราสามารถ อืมถ้าเราอัพจนเต็มนะผมเราสามารถเดินชนมอนมอนก็น่าจะตายแล้วนะฮะถ้าเป็นมอนธรรมดานะผมเป็นมอนที่ไม่ได้มีความอึดอะไรมากนะฮะ ก็กด skill นี้เดินชนมอนมอนก็น่าจะตายได้แล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ดูในเรื่องของไอเทมผูกชะตากันบ้างนะครับ ไอเทมผูกชะตานะครับผมผมก็เอามาประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้คือ บิวของผมเองนะผมที่ผมหาของได้นะครับผมที่ผมหาของได้เท่านี้ผมก็เลย บิวเป็นแบบนี้นะฮะที่จริง การลงบอสโนเอลนะผมสามารถบิวได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมแต่ว่า ของผมมีเท่านี้ผมก็เลยบิวเท่านี้นะครับผมบิวตามที่เรามีนะครับผม ก็เริ่มแรกก็จะเป็นแกนเพลิงนะผมแกนเพลิงนะฮะให้หาให้ได้ถึงสาม สำหรับสายอัศวินไฟโลอย่างเรานะผมการหาแกนเพลิงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะผมเราก็ได้กันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราจะมาฟาร์มด่านนี้นะครับผมด่านภูเขาไฟร้อนรนนะครับผมก็จะ drop ในเรื่องของแกนเพลิงแล้วก็ชุดต่างๆแล้วก็การ์ดในการที่จะมา craft อุปกรณ์ให้เรานะครับผมแล้วก็จะเน้นในฟาร์ม ด่านนี้อยู่แล้วนะครับผม เราก็จะหาได้นะผมแกนเพลิงสามนะผมแล้วก็ boost ความแข็งแกร่งนะครับผมหาได้ถึงสามนะผม skill ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดเปลี่ยนนะผมทำให้เรานะครับผมยืนสู้กับบอสไหวนะครับผม เพราะว่า boost ความแข็งแกร่งเนี่ยจะทำให้ความแข็งแกร่งเราเยอะขึ้นนะครับผมเมื่อความแข็งแกร่งเราเยอะขึ้นนะครับก็จะทำให้เลือดเราเยอะขึ้นแล้วก็จะมีพลังโจมตีเยอะขึ้นด้วยนะผมทำให้เรายืนสู้กับบอสได้ไหวนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของขโมยพลังชีวิตนะครับผม ขโมยพลังชีวิตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมหาได้สามนี่ก็จะดีเลยนะครับผมแนะนำให้หาให้ได้ถึงสามเลยนะครับผมแต่ว่าหาไม่ค่อยได้ก็เอาสักสองนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นทวีโนวานะครับผมอันนี้คือผมหาของได้ นะครับผมก็เลยเอาทวีโนวามาเพราะว่ามันได้ติดกับอุปกรณ์ของผมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้เป็นทวีโนวานะครับผมทวีโนวาเนี่ยก็จะ บาง skill ของเรานะครับผมเมื่อเรากดนะครับก็จะทำงานเป็นสองครั้งนะครับผมอย่างเช่น skill นี้นะครับ นี่ครับก็จะทำงานสองครั้งเราก็จะเรียกเซอร์เทอร์มาถึงสองได้ด้วยนะครับผม นี่เซอร์เทอร์ก็จะช่วยเราโจมตีได้ด้วยนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครอยากดูในเรื่องของออฟก็นี่เลยนะครับผม ออฟนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมหานะครับผมอันดับแรกเลยนะครับให้หา ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายไฟนะครับผมพวกความเสียหายไฟต่างๆนะครับผมแนะนำให้หามาเลยนะครับผมเป็นอันดับแรกนะฮะ แล้วก็อันดับต่อมานะครับผมถ้า มีในเรื่องของความเสียหายทั้งหมดก็สามารถเอามาได้นะผมหรือว่าความเสียหายปกติก็สามารถเอามาได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะผมความเสียหายไฟแนะนำให้หามาได้เยอะๆเลยก็ยิ่งดีนะครับผม ส่วนเจ้าตัวหมวกตัวนี้ก็คือไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องของสติปัญญาก็เอามาได้เช่นเดียวกันหรือว่า ความแข็งแกร่งนะครับผมก็เอามาได้เช่นเดียวกันนะครับผมถ้ามันบวกเยอะนะ อันนี้มันบวกความแข็งแกร่งสิบสองเลยนะครับผมอันนี้ก็บวกสติปัญญาสิบสองแล้วก็มีแปดด้วยนะครับผมก็อันนี้ผมหลอมใหม่มาแปดครั้งแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับผม ผมเน้นที่บูตความแข็งแกร่งตรงนี้นะครับผม ในส่วนของชุดนะครับผมก็ได้ความเสียหายปกติที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ ใส่เข้ามานะครับผม แต่ว่าก็จะมีออฟบางออฟที่ไม่ได้ใช้นะครับผมอย่างเช่นความเสียหายเย็นนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะ แล้วก็อาวุธตัวนี้นะผมอาวุธตัวนี้คือผมรีผูกชะตามาได้ความแข็งแกร่งก็เลย เล่นสายบูตความแข็งแกร่งซะเลยนะครับผมก็เลยได้เป็นสายนี้มา ก็จะช่วยก็จะช่วยในเรื่องของการลงบอสเจ้าตัวสโนว์ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอเทม ผูกชะตานะครับผม โอเคครับมาดูในเรื่องของการอัพ status นะครับผมการอัพ status ของผมนะครับผมก็อัพ ไปที่ strength ห้าสิบนะผมน่าจะอัพไปห้าสิบและที่เหลือผมอัพ INT หมดเลยนะผมน่าจะนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้แล้วนะครับเอาเป็นว่านะครับผมง่ายๆนะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับมีเลือดอยู่ที่ สองพัน เป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ตีบวก พวก ชุดเกราะนะครับผมให้ได้บวกห้าขึ้นไปนะครับผม หรือว่านะครับคุณผู้ชมนะครับตีบวกพวกอาวุธเออตีบวกพวกชุดเกราะให้ได้เกราะที่เยอะแล้วผมอาจจะบวกเกราะไปบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้านะผมมีเกราะป้องกันที่เยอะแล้วอาจจะไม่ต้องเลือด สองพัน ก็ได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ค่อยได้บวกสักเท่าไหร่ก็เลย เลือดประมาณ สองพัน ก็ถือว่ายืนได้โอเคอยู่นะครับผมตอนนี้เกราะป้องกันของผมก็อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ส่วนในเรื่องของอาวุธเนี่ยก็แนะนำให้บวกจนเต็มเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ อัพ status นะครับผมหรือว่าการตีบวกอาวุธชุดเกราะต่างๆนะครับผมการหาออฟหรือว่าการอัพ skill นะครับผม โอเคครับผมบอสที่ผมจะลงก็จะเป็นเจ้าตัวบอสตัวนี้เลยนะผมเป็นบอส โนเอลนะครับผมหรือว่าบอสสโนนะฮะแล้วก็มาลงด่านนี้เลยนะฮะ มาครับผม ตอนนี้ผมก็จะกด buff นะครับผม ก็ผมก็จะมาให้ดู damage นะครับผมว่าเวลาเราพอมีของ ระดับหนึ่งแล้วนะผมเราจะเคลียร์มอนเป็นอย่างไรนะครับผมถ้ามอนไม่มีความถึกมากแล้วก็ เดินนะผมเดินผ่าน เดินชนนะครับผมเดินชนนะครับไม่ต้องกด skill อะไร ปล่อยจอยครับผมปล่อยจอย ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการเคลียร์มอนนะฮะ แต่ว่าถ้าอยากเร็วๆหน่อยก็กดพุ่งไปนะครับผมเอามาที่เดิม ก็กดพุ่งไปก็ได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวก็จะมาเคลียร์มอนให้ดูแบบดูเล่นๆนะครับผมดูเล่นๆนะฮะ เดี๋ยวจะลองหาดูว่ามีมอนตัวไหนอึดๆหรือเปล่า นี่นะผมมอนตัวใหญ่เนี่ยผม ปล่อยครับผมลองปล่อยจอยนะฮะ โหต้องใช้ระยะเวลาเลยนะครับผมสำหรับการสู้กับมอนตัวนี้นะ แล้วก็กด skill เลยแล้วกันนะครับผม โอเคเราจะรีบไปเจอบอสกันเลยดีกว่า มาผมใกล้ถึงทางไปบอสแล้วนะฮะ โอเคครับ มาครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เจอบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอสตัวนี้ก็มีชื่อว่าโนเอลนะครับผม หรือเรียกว่าสโนว์แมนนะครับผมแต่ว่า โอ้โหบอสมี buff กันไฟอีกแล้วนะฮะโอ้ย ต้องรีนะครับผมถ้าบอสมี buff กันไฟแบบนี้นะครับผม skill ไม่เข้า ไม่เข้าครับผม ถึงถึงบอสอาจจะ skill เราไม่เข้าเช่นเดียวกันแต่เราก็ skill บอสไม่เข้ามันก็ยืดเยื้อเกินไปนะฮะ ก็อาจจะต้องรีนะครับผม อันนี้ผมจะไม่เก็บ buff รูปปั้นนะจะให้ดูแบบเดี๋ยวตอนแบบยังไม่มี buff รูปปั้นนะครับผม โอเคครับผมก็เจอทางไปเจอบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาผมตอนนี้เราก็เจอบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอสก็มีชื่อว่าโนเอลนะครับผม หรือเราจะเรียกว่า Snowman นั่นเองครับผมตอนนี้บอสก็ skill น้ำแข็งมาแล้วก็หลบไปที่ข้างหลังนะครับผมแล้วเราก็โจมตีธรรมดานะครับผม แล้วตอนนี้บอสโยนมาแล้วก็หลบนะครับผม skill บาง skill แล้วก็หลบส่วน skill นี้เราไม่ต้องหลบนะครับผมยืนแช่เลยนะครับผมสำหรับสาย tactic แบบเรานะฮะ ต้องยืนแช่เพื่อดูดเลือดสู้นั่นเองนะครับผม ถ้าเราไม่ยืนแช่เนี่ยเราถอยออกมานี่ไม่ได้ดูดเลือดนี่มีโอกาสตายได้เลยนะครับผม ตอนนี้บอสก็เลือดครึ่งหลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็กดล่างสุดกลางใหญ่ ปุ๊บนะผมรีด damage ขึ้นมา ตอนนี้บอสก็ heal นะผมนี่ก็จะเป็น skill heal ของบอสนะครับผมถ้าเรามี damage ไม่พอผม ผมบอกเลยครับผมว่ายาวครับผมยาวแน่ skill นี้เราก็สามารถหลบได้แล้วก็หลบมาโจมตีที่ข้างหลังนะฮะ โอเคครับผมน่าจะเรียบร้อยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการลงบอส โนเอลนะครับผม ก็จะเป็นบอสแดงนะครับผม โอเค อ๋อท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมที่กดติดตามนะครับผม สองร้อยสามคนแล้วนะผมที่กดติดตามนะผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวผมจะมาลงคลิป เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ